สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทีมงาน รถแมคโครนะครับ สวัสดีทีมงาน รถดำนะครับ สวัสดีทีมงานรถแมคโครรถเทรลเลอร์นะครับ สวัสดีทีมงานรถไถนะครับ แล้วก็ กราบงามๆไปยัง คุณพีนสร้างซ่อมนะครับ ที่จวดจาดฟาดบึ้มแรนมาเห็ดไห้นะครับ ผม มื้อนี้กับทีมงานกับบ่ได้ออกงานนะครับ หลังจากที่ฝนตกต่อเนื่องนะครับน้ำกับตัวเตรียมท่วมทั่วประเทศด้วยเนาะ กะบ่มีอีหยังครับ พี่น้อง ในช่วงนี้กะ เป็นการ เช็คสภาพรถครับ คันนี้ ก็เพิ่ง ไปปะหมอน้ำมาหมอน้ำ ช่วงหน้าฝนแลนทางขี้ดินทางเละมีหลุมมีหยังนี่ ขี้ดินมันกระเด็นกระดอนใส่หมอแผงหมอน้ำเนาะครับเนาะ ไปปะเสียเงิน โอ้ เสียค่าโง่พร้อมครับ ไปปะ2 ล้าน ล้านหนึ่งเฮ็ดดีล้านหนึ่งเฮ็ดบ่ดีครับ เสียเงินสองเทีย อะเสียค่าโง่ของเนาะพี่น้องเนาะ บ่นี่เอง แล้วก็คันนี้ครับ อินเตอร์เทอร์โบครับ175ครับ ก็เป็นรถที่ ใส่งานประจำนะครับใส่งานประจำ นี่ก็จอดเอียงๆหน่อยหนึงได้นี่ จอดเอียงหน่อยหนึง เพราะว่า พื้นมันบ่ทอกันเนาะพี่น้องเนาะ กับ นี่ครับ รถของผมที่เตรียมการไว้ว่าสิออกงานช่วง พร้อมเหตุงานเนาะช่วงมีงานมีการ เบิดหน้าฝนนี่ก็เตรียมลงงาน นะครับ ผู้ใดที่ ให้ความเมตตากรุณานะครับสนจิตสนใจอยากใส่ ทีมงานนะครับเนาะ มีแมคโครเคลียร์ลิงครับ ตักดินได้ครับ แล้วก็ มีทีมงานแลน ถมดินให้นะครับขนขยะออกให้เคลียร์ลิงออกให้เฮ็ดได้เบิดครับ มีรถไถนะครับเนาะแล้วก็มี ตะกี้ผมมีเครนพร้อม แต่ว่าด้วยที่ เจ้าล็อกกี้ของผมเนี่ยมันบ่แม่นรถพวงมาลัย power นะครับเนาะคันนี้ มันก็เลย เลี้ยวยากครับบัดพอมีเครนติดอยู่ตรงคอมันน่ะมันเฮ็ดให้พวงมาลัยนี่เลี้ยวยาก เวลาจะไปเทปูนครับขึ้นงานก่อสร้างข้างๆลำบากครับเลี้ยวตั้งลำยากครับ มัน ถามว่าเฮ็ดงานได้บ่เฮ็ดได้ครับ เฮ็ดได้ก็บ่ได้ เว้าถึงเครื่องเว้าถึงกำลังก็บ่ได้ขี้ร้ายก็ว่ารถรุ่นอื่นครับ แต่ว่าประสิทธิภาพในการเข้าสู่หน้างานแคบๆเนี่ยมันบ่คล่องครับ ก็เลย คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ก็มีรถไถคันหนึ่งครับ ทีมงานของผมก็สิมี รถดำอีกคันหนึ่งครับ เป็น3คันครับ หมายถึงรถของเองนะครับเนาะบ่แม่นรถรวมรถรวมก็จะมีอีกนะครับเนาะเป็นทีมงานน้องๆมื้อนี้พี่ตามเราก็มาเล่นน้ำนะครับเรามาซอย สีดล้างรถให้ ครับ สีดล้างรถให้เราทำความสะอาดรถให้ ไปเบิ่งไกลๆแล้วจักหน่อย เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ คันนี้ครับผม พี่ตามเราก็ล้าง ขี้ดินขี้ดอนออกให้นะครับเนาะ บางคนแสงแห้งๆพี่น้องเลย คันนี้ก็ถือว่ายังรถสภาพดีนะครับเนาะ แล้วก็ ใส่งานได้ยาวๆเลยครับ คันนี้ก็ บ่เขียวขอดมาได้ครับคันนี้ก็ต้องดูแลกันไปแต่ว่ากับสภาพ ดีครับครับดี เหมือนกัน
บ่ดีกับคนขับล่ะครับ
พี่น้อง <laughs> พี่ตามขี้ดินนะ โอ้โห
ล่างตามค่าแรงอะล่ะเรื่องก็สิบ่มีหยังเฮ็ด
วันนี้อันนี้งานอันนี้พี่ตามวันนี้เราพาไปเบิ่งงานมากครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวมาเล่นกันอยู่พี่
งานก็ได้หารถก็ได้ครับ งานก็ได้หารถก็ได้ล้างบ่ได้ขับก็ได้ได้ล้างให้อยู่ซ่อมก็ได้ซ่อมให้อีก
อ่ะปิดปิดปิด <laughs> โอ้ขี้ดินหลายอีหลีครับมันแบบ หน้าฝนเนาะพี่น้องหน้าฝนนี่มันเละอีหลี
ผู้ใดว่าเป็นของแก้สงสัยบ่เอา
บ่สบายเลยครับ พี่น้อง นี่ครับจะล่างรถกันที่นี่แหละครับ
เบิ่งเอาผู้ใดว่าเขาแก้หาแต่งานอยู่เบิ่งเอา
พ่อเปล่าของพ่อนะครับพี่น้อง อันนี้ Sk75 ครับ เดี๋ยวให้เบิ้งพี่น้องเราได้เบิ้งพี่น้องกัน Sk75 ผมกับพ่อ ได้เห็นเวียกเห็นงานเนาะพี่น้องเนาะ สภา
ก็ตามแล้ว
พพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็เป็นตรงห้อง ใส่แอร์ใส่แผงแอร์แผงหยังครับ ไปเบื้องหน้า control นิดนึงครับผม โอ้เข้ามานี่ก็ มีขี้ดินขี้ดอนจักหน่อยนะครับเนาะ สภาพข้างในก็ตามที่เห็นแหละครับ พรบ บ่ขาดนะครับเด้อ คันนี้เล่มทะเบียนครบนะครับ คันนี้เพิ่นว่า คันนี้เพิ่นว่า ปล่อยอยู่79ครับ79ต่อรองแต่ว่า เจ้าภาพเพิ่นว่าเว้าไว้ซื้อดอกบ่ได้อยากขายดอกครับเพราะว่ารถมันสภาพใช้งานดีมากครับ <laughs>
ไหนครับฟังคนขับครับ
พี่น้องเนาะผู้ใดสนจิตสนใจนะครับหรือว่าให้โอกาสหรือว่าเมตตานะครับทีมงาน ก็เรียกใส่ทีมงานได้ครับผม ทีมงาน ของเฮาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นมิตรต่อพี่น้องนะครับรถเสียงบ่ดังนะครับเนาะ ฟังจากเสียงรถครับรถนี่เสียงบ่ดังครับ เสียงเบาๆครับ นี่ครับ เงียบๆบางสิแหละครับรถ <laughs> ของทีมงานนะครับขึ้นไปไป อีกอีก อีกไปอีก ทำนั่นละ
เจ๊ว่าเดี๋ยวว่าสิ
ติดบ่ เออ เรียบร้อยครับผมเอาเข่าซองแล้วก็สิได้ อันไหนพ่อเบิ้งพ่อแย่งก็สิเบิ้งกันไปละครับขอบคุณพี่น้องครับผมเมตตากรุณาเอื้อนใส่นะครับเด้อสวัสดีครับ